อ้าวเขมรแตกเรียบร้อย จลาจลระเบิดสนั่นกลางเมือง สีหนุวิลล์ยันพระตะบอง ตอนนี้สิ้นสภาพประเทศที่เคยคุยโม้ไว้ทันทีว่าไม่เลี้ยงโจร โดยก็เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากในฝั่งเขมรนะครับ เพราะหลังโดนตราหน้าจากทั่วโลกด้วยความจริงที่ปิดไม่อยู่ ว่านี่คือรัฐเลี้ยงโจร แหล่งตุบดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุด จนประเทศเน่าเหม็น ไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากไปเที่ยวอีกต่อไป จนสุดท้ายพี่ใหญ่อย่างจีนและเกาหลีใต้ทนไม่ไหว บีบเค้นจนรัฐบาลฮุนเซนต้องยอมตัดอวัยวะที่เลี้ยงประเทศอย่างพวกแก๊งเทาๆทิ้งไปซะ จึงทำให้ล่าสุดสถานการณ์บานปลายครับ แก๊งเทาผู้มีแตกรัง ผู้คนนับพันลุกฮือวิ่งหนีตายกันจาละวัน ภาพที่หลุดออกมาว่อนเน็ตคือคนหลายสัญชาติแบกกระเป๋าคนละใบ วิ่งเต็มถนนท่ามกลางความมืดมิด กลายเป็นเมืองอกแตกที่คุมไม่อยู่ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาพความฉิบหายเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อคืนนี้เลย วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณตีสองกับห้านาทีครับ มีรายงานจากเพจดัง Army Military Force ได้ระบุว่ามีกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนและต่างชาติรวมกว่า สามร้อย ชีวิต แตกรังหนีออกจากพื้นที่กลางดึก ในเมืองสีหนุวิลล์หรือที่ชาวบ้านเรียกกำปงโสม สภาพคือโกลาหลสุดขีดครับ มีการรีบขนข้าวของออกจากที่พักและคาสิโนเก่ากันแบบไม่คิดชีวิต โดยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลจากการโดนกดดันอย่างหนักจากหน่วยความมั่นคงต่างชาติ โดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่เอาจริง เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันทางการเกาหลีเพิ่งประกาศความสำเร็จในการทลายเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ที่หลอกคนของเขาจนพินาศ งานนี้ชาวเน็ตเขมรวิจารณ์กันแสดว่า นี่แหละคือการเข้ามาล้างบางของจริง จากหน่วยความมั่นคงต่างชาติที่รัฐบาลเขมรต้านไม่อยู่แล้ว แต่ความซวยไม่ได้หยุดแค่ที่เดียวครับ เพราะในคืนก่อนหน้านี้เองที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ที่อำเภอกำเรียงจังหวัดพระตะบองก็เกิดเหตุระทึกขึ้นอีก ประชาชนหลายเชื้อชาตินับพันคน แตกตื่นวิ่งหนีออกจากอาคารอย่างกับหนีไฟไหม้ สภาพคือชุลมุนจนคุมไม่อยู่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร วิ่งหนีตายกันอลหม่าน ท่ามกลางความสับสน โดยเรื่องพวกนี้นะครับ หากเราย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นแค่นิดเดียว วันที่ สิบสอง มกราคมที่ใกล้ทอง ห้า เอ ทาวน์ในสีหนุวิลล์ก็เดือดจัดกลางดึกครับ มีกลุ่มคนไล่ตีกันนัวเนีย คาดว่าเป็นพวกสแกมเมอร์ต่างเชื้อชาติ ที่เริ่มกัดกันเองและพยายามจะหนีออกจากพื้นที่ แหล่งข่าวรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ช่วงหลังเที่ยงคืน มีรถอัลฟาร์ดไม่ต่ำกว่า สามสิบ คัน และรถบัสอีกเพียบ ขนคนย้ายออกจากอาคารเหมือนหนูทิ้งเรือรบที่กำลังจะจมถามว่าทำไมต้องย้ายตอนกลางคืน ทำไมต้องแอบทำ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ว่าพวกนี้มันอยู่แบบปกติไม่ได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ และสาเหตุที่ไฟลุกท่วมเขมรขนาดนี้ เพราะส่วนหนึ่งมาจากเกาหลีใต้ครับ ในเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้แถลงชัดเจนว่า พวกเขาบุกรวบแก๊งสแกมเมอร์ในพนมเปญได้ ยี่สิบหก ราย พวกนี้มันอ้างตัวเป็นอัยการ เป็นเจ้าหน้าที่การเงิน หลอกเงินคนเกาหลีไปกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทแถมที่ทุเรศกว่านั้นคือมีการบังคับผู้หญิงถ่ายคลิปโป๊เพื่อแบล็กเมลด้วย เกาหลีใต้เขาแค้นฝังหุ่นครับ เพราะก่อนหน้านี้มีนักศึกษาเกาหลีถูกหลอกมาทำสแกมที่นี่ พอเรื่องแดงขึ้นมา สังคมเกาหลีใต้ก็เลยกดดันรัฐบาลให้จัดการเขมรแบบขั้นสุด จนเป็นที่มาของการบุกทลายรังโจรครั้งใหญ่ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย คือการที่นายเฉินจื้อ หัวหน้าแก๊งอาชญากรรมรายใหญ่ระดับเอเชีย ที่เป็นเจ้าของอาณาจักรคาสิโนและสแกมเมอร์ในพนมเปญได้ถูกส่งตัวกลับไปรับโทษที่ประเทศจีน ตามคำสั่งของปักกิ่ง เมื่อหัวโจ๊กโดนรวบสมุนที่เหลือก็กระเจิงสิครับตำรวจจีนประกาศชัดว่าจะออกหมายจับยกแก๊ง ใครหนีก็หนีไป แต่โดนตามล่าล้างบางแน่นอน แล้วพอความซวยมาเยือนถึงที่ รัฐบาลเขมรที่เคยนิ่งเฉยก็เริ่มอยู่ไม่ติดครับ รีบออกมากลับลำทันที กระทรวงมหาดไทยเขมรพวกมันก็ออกมาโม้ใหญ่เลยว่า เราไม่ยอมรับพวกสแกมเมอร์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ปล่อยให้ทำกันจนรวยพุงกาง นายกฮุนมาเน็ตถึงกับต้องรีบลงดาบ สั่งใครที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วแอบ back ให้พวกต่างชาติผิดกฎหมาย จะโดนไล่ออกและติดคุกทันที โดยตอนนี้เขมรก็ดูเหมือนภูเขาไฟที่ระเบิดออกมาแล้ว กับความพยายามที่จะล้างภาพลักษณ์แดนอาชญากร มันอาจจะสายเกินไปครับ เพราะความพินาศที่เกิดขึ้นในสีหนุวิลและพระตะบอง มันประจานให้โลกเห็นแล้วว่าที่นี่มันเน่าเหม็นขนาดไหน การที่ผู้คนนับพันวิ่งหนีตายกลางดึก รถหรูขนโจรย้ายรังหนีหายไปในความมืด มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญว่าเขมรแตกแล้วของจริง และหลังจากนี้เขมรก็จะเจอกับวิบากกรรมที่หนักกว่าเดิมอีก เพราะความเชื่อมั่นมันเลยไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวซะแล้ว
อย่างไรก็ตามหลังมีคลิปพวกนี้ว่อนเน็ตโซเชียลเขมรก็แตกเช่นกันครับ มีคอมเมนต์มากมายออกมาอับอายแทนรัฐบาลตัวเองเต็มๆ อย่างเม้นแรกนี่ฟาดแรง เขาบอกว่าที่ไหนมีการพนันที่นั่นมีแต่ความวินาศฉิบหาย นี่มันคือกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้น เป็นไงครับ คนบ้านเขาเองยังรู้เลยว่าการเอาอบายมุขเข้าประเทศ สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาเผาบ้านตัวเองจนวอดแบบนี้ ส่วนอีกคนก็ออกมาเถียงเรื่องสถานที่ครับ เขาบอกว่าไอ้ที่วุ่นวายเนี่ยไม่ใช่แค่ที่กำปงโสมหรือสีหนูวิวหรอกนะ แต่มันลามไปถึงพรมแดนเวียดนามโน่นแล้ว ถ้าไม่รู้จริง อย่าพูด นี่แสดงให้เห็นว่าเชื้อร้ายของพวกสแกมเมอร์มันกระจายไปทั่วทุกมุมเมือง ไม่ใช่แค่จุดเดียวที่เห็นในข่าว แล้วก็มีเสียงเรียกร้องแบบสุดโต่งครับ บอกว่าควรประกาศกวาดล้างไอ้พวกแก๊งออนไลน์พวกนี้ให้หมดไปจากกัมพูชาสักที คือชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหวแล้ว ที่ต้องมานั่งแบกรับชื่อเสียงรัฐเลี้ยงโจรแบบนี้ แถมบางคนก็ประชดประชันการทำงานของเจ้าหน้าที่แบบเจ็บแสบครับ เขาบอกว่ารอให้ทรัมป์ไปจับมาดูโรก่อนมั้ง ถึงจะเห็นพวกนี้โดนจัดการจริง ๆ คือเขามองว่ารัฐบาลตัวเองทำงานช้า หรืออาจจะเกี้ยเสียกันอยู่ จนต้องรอนำหน้าจากโลกภายนอกมากดดันถึงจะขยับตัวได้ แล้วที่น่าสนใจคือคอมเมนต์นี้ครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความ ไม่รู้จริงๆหรอ ก็เพราะเงินไงคำเดียวสว่างเลย เพราะที่พวกโจรพวกนี้มันนั่งพุงกางหลอกโลกอยู่ได้นานขนาดนี้ ก็เพราะเงินมันอุดปากคนมีอำนาจอยู่นี่เอง แต่ชาวบ้านเขมรดูออกกันหมดแล้วครับ ต่อมาก็มีคนมาเม้นว่า ผู้ว่าจังหวัดนี่แย่จริงๆ ปล่อยให้เรื่องมันบานปลายขนาดนี้ได้ยังไง คือการคมไม่อยู่ครั้งนี้มันประจานความล้มเหลวของการปกครองเขมรแบบสิ้นซาก ถัดมาก็เป็นคอมเมนต์นี้ เขาบอกแบบนี้ครับ ทำยังไงมันก็ไม่หมดไปหรอก ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันแค่ละครปาหี่ที่เขาแสดงให้เราดูเฉยๆ เดี๋ยวพวกมันก็เดินออกประตูหน้า แล้วก็มุดเข้าประตูหลังกลับมาใหม่เหมือนเดิม โอ้ แม้แต่คนเขมรเอง เขายังไม่เชื่อน้ำยาของรัฐบาลตัวเองเลย ว่าการปราบปรามครั้งนี้คือของจริง หรือแค่การแสดงตบตาชาวโลกเพื่อลดแรงกดดันจากจีนกับเกาหลีใต้กันแน่ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้เขมรสิ้นสภาพความเชื่อมั่นไปเรียบร้อยแล้วครับ จลาจลที่เกิดขึ้นที่สีหนูวิลและพระตะบอง คือเครื่องยืนยันว่า แดนมิกสัญญีที่ชื่อว่ากัมพูชา มันกำลังถึงจุดเดือด และคนที่จะซวยที่สุดก็คือประชาชนที่ต้องทนอยู่ท่ามกลางดงโจรเหล่านี้ต่อไป
ហើយសូមមកជម្រាបជូនបងប្អូនយើងបាទជនរួមជាតិបាទហើយព័ត៌មានបឋមនេះគឺថាអឺផ្អើលបាទភ្ញាក់ផ្អើលជនបរទេសនៅកាស៊ីណូបាទស្នេហ៍កាស៊ីណូខ្ញុំហើយនឹងកាស៊ីណូវេកាហាទៀងហ្នឹងបាទនៅប្រៃចាកឃុំឫស្សីស្រុកខាងលិចស្រុកកំពង់ត្រាចខេត្តកំពតនៅវេលាម៉ោងប្រាំបីជាងនេះគឺថាមានការភ្ញាក់ផ្អើលបាទដោយជនបរទេសនោះគឺថាមានច្រើនរាប់ម៉ឺននាក់បាទហ្នឹងហើយមានប៉ាគីស្ថានមានជនឥណ្ឌាជនជាតិឥណ្ឌានិងចិនបាទជនជាតិចិនហើយយ៉ាងជនជាតិស្បែកខ្មៅបាទហ្នឹងចម្រុះពូជសាសន៍ហ្នឹងគឺថា បែក
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด
ច្រើនតែបែក រឹតបាទ
กดติดตามช่องพวกเราด้วย
ស្បែក ខ្មៅ បាទនឹង ផ្អើល ឈុងមក មកបាទ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
ដូចទឹក បាក់ទំនប់ ចឹង មកហ្នឹង គឺថារាប់ ម៉ឺន ណាដើរ តាំងពី
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า
ប ្រៃ ចាកបាទ ដើរ តាំងចេញពី
เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า
កាស៊ីណូប្រៃ ចាក។